ครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่ใน Roblox นะกับแบบที่มีชื่อว่า Slayers Unleashed นะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสอนฟาร์มง่ายๆ part 2นะครับ คือคลิปที่แล้วเนี่ยมันยังไม่ มันดูแล้ว <laughs> มันไม่ complete นะ มันยังไม่จบนะเงี้ยแหละจะไม่จบได้ไง มันสอนฟาร์มมา10เวลเอง แล้วในบางคลิปเนี่ย เอ้ยแล้วในบางช็อตในคลิปนี้มันก็ตัดแบบดื้อๆโง่ๆแบบอยู่ก็ตัดเพราะว่าเป็น footage ที่มันแบบว่าผมมองว่าตัดไปดีกว่า เพราะมันมีคนมา toxic นะครับ ช่วงหนึ่งผมก็เลยตัดออกไปนะครับ มันก็เลยอาจจะไม่ complete ซะหน่อยนะ เมื่อกี้ผมจะสอนต่อนะ อันดับแรกก็พูดถึงตรงนี้ก่อนแล้วกัน การเกี่ยวข้าวนะครับ ก็เราก็เอานี้มาเลยนะ พอหยิบปุ๊บเราก็ทำภารกิจ เสร็จปุ๊บเราก็มาเกี่ยวอย่างนี้เลยนะครับ กดคลิกไปเลย เนี่ยมันก็จะน้อยลงเรื่อยๆนะฮะ พอทำเสร็จหนึ่งอันจะได้15 เยนนะครับ ตอนแรกผมบอกว่ามันน้อยใช่ไหม แต่มันก็ไม่ได้น้อยขนาดนั้นหรอก มันก็ โอเค ก็ไม่เลวอะไรอย่างงี้นะครับ ถ้าจะเป็นเด็กเลวเราสามารถวิ่งไปร้านได้เลยนะฮะ ถ้าจะเป็นนะ เฮ้ยเขาเป็นคนดีว่ะ เฮ้ยเขาช่วยผม Thanks Nice <laughs> มันต้อง เดี๋ยวผมให้ your turn แล้วกัน your turn เดี๋ยวถ้ามาอีกรอบผมจะให้เขาก่อนนะ เขาน่าจะยังไม่เสร็จ ดูดิ ก่อนจะเกิดมันนานนะ เอาจริงๆ เกี่ยวไป เกี่ยวไป จุ๊บ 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 เสร็จปุ๊บพอเราก็ได้ 15 เยนอีก แล้วพอเรากด complete quest เนี่ย เราก็ได้ทั้งหมด 100 เยนกับ 75 XP ก็ไม่เลวนะผมว่า หลังจากเราได้เงินแล้วนะ เก็บเงินไปเรื่อยนะ เราก็มาที่คาตานะช็อปนะฮะ ปึ๊บ แล้วก็มาคุยกับตัวนี้นะ มันก็จะบอกว่า ถ้านายอยากจะซื้อคาตานะใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นก็หยิบมันมาแล้วก็ค่อยมาหาฉันแล้วกันนะ แล้วก็ what the fuck เอ้ย นี่เป็นปานสายฟ้า เราก็กดหยิบเลยนะฮะ ฟิงมันก็จะขึ้นมาอย่างนี้ ใช่ มาเลย something went wrong เอา went wrong อะไรวะ สุดท้ายก็ได้ตังค์ นี่ฮะ ผมได้มาแล้ว Black Katana บางคนเขาก็ถือเป็น3ดาบเนี่ย โอ้โห นี่มัน โซโล โอเคฮะ หลังจากนั้นก็พอเราได้คาตานะแล้วนะ ทีนี้เราก็เข้าสู่ช่วงการฟาร์มเวลแบบ easy ขึ้นเยอะนะ จากนั้นเราประมาณเวล10ใช่ไหม ประมาณเวล10เนาะ มั้งใช่ไหม บางคนอาจจะเวล10 ก็เอาคาตานะมาตีนะฮะ เอาจริงอันนี้ไม่จำเป็นต้องเป็น Black Katana นะคาตานะไหนก็ได้นะครับ ที่เราจะสามารถตีขอนไม้เนี่ย เราจะได้เวลทุกครั้งการตีเนี่ย 3 EXP นะ ไม่จำเป็นต้องตีให้จบ combo เหมือนกับหมัดนะครับผม เนี่ยไม่จำเป็นต้องตีให้จบ combo นะ ดังนั้นเนี่ยการฟาร์มเวลก็จะง่ายขึ้นมาก แล้วก็สามารถ AFK ฟาร์มได้ด้วยนะครับ เพราะว่าตีหนึ่งครั้งมันได้ 3 EXP ไง เออ มัน AFK ฟาร์มได้นะครับ นี่นะฮะ ก็จะได้ 3 XP เรื่อยๆ แล้วเราก็จะพูดถึงอีกอย่างหนึ่งนะ หลังจากฟาร์มไว้ไปเรื่อยๆนะ เอาจริงผมมองว่าอย่าเพิ่งอัพ stat เลย ถ้าใครรู้ตัวนะ ให้มาตรงนี้ก่อนนะฮะ skill tree ตรงนี้นะครับ มันมีสายอื่นด้วยนะครับ ต้องดูกันก่อนนะ ต้องดูให้ดีๆ เนี่ยมันจะมี perk 2อันก่อนที่เราสามารถปลดล็อกได้ก็คือ tree jump นะ คือโดดต้นไม้กับ climb นะครับ ซึ่งผมว่าถ้าเอาจำเป็นสุดๆเลยเนี่ย ก็น่าจะเป็น climb นะ ก็คือการปีนนั่นเอง คือการปีนมันจำเป็นมากนะ แต่ว่าเราไม่สามารถปีนในทุก object นะครับ ถ้าสมมติเรากดกระโดดปุ๊บ อันนี้มันข้ามไม่ได้นะ เห็นไหม มันต้องใช้ space ในการปีน แต่รู้สึกเหมือนเขายังทำระบบไม่ดี ดูดิเห็นไหม ปีนแล้วตก วิธีแก้ก็คือกด Q นะครับ พอถึงทำไปเรื่อยๆนะ นี่ถึงจะได้นะครับ เหมือนว่าระบบปีนเขายังจัดการได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ ส่วน Tree Jump ผมลองเท่าไหร่ผมก็ยังทำไม่ได้นะ Tree Jump เนี่ย ขึ้นสิ ไอ้ประเด็นคือมันปีนต้นไม้ไม่ได้ด้วย อะไรวะ อึบ อึบ ดูดิ ผมทำยังไงก็ไม่ได้เว้ย ไอ้นี่งงมาก เอาเป็นว่าละไว้ในฐานที่เข้าใจแล้วกัน แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ part 3มันจะมีไหมนี่ก็ ไม่แน่ใจนะ แต่ก็คิดว่าอาจจะมีนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ